ร้อยตำรวจเอกธีรเวชโพธินะ รองสารวัตรสืบสวนกองกำกับการสืบสวน 2กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะ ได้นำหมายศาลจังหวัดทองผาภูมิ ที่จ 86/2567 นะ ลงวันที่ 28 ตุลาคม 2567 นะ ด้วยนางสาวนะครับเรียกนะครับ อันนี้ใช่ทะเบียนราษฎร์เราใช่ไหม ใช่ไหมใช่เปล่าตอบใช่นะ ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันปล้นทรัพย์ โดยใช้ยานพาหนะเพื่อกระทำความผิดหรือพาทรัพย์นั้นไป หรือเพื่อให้พ้นจากการจับกุมนะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ มีสิทธิ์ที่จะแจ้งบุคคลที่ไว้วางใจ หรือทนายความเข้าร่วมทำการสอบสวนหรือดูการจับกุมครั้งนี้ได้นะครับ มีสิทธิ์ที่จะได้รับการพยาบาลนะครับ ตามสมควรนะครับ มีโรคประจำตัวอะไรไหม ไม่มีนะ อันนี้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบุคคลตามหมายไหม